อิทธิปาฏิหาริย์หลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง โดนยิงจนพรุน ไม่เข้า คุณวิเชียรสินชัยศรีมีบ้านพักอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ก็ได้กรุณาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่า สมัยเมื่อคุณวิเชียรยังเป็นตชดประจำอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดถึงสองพันห้าร้อยแปด เห็นจะได้ เคยมีลูกน้องคนหนึ่งของคุณวิเชียรมีความเชื่อมั่นในมงคลวัตถุของหลวงปู่สุข ถึงกับเคยแอ่นอกท้าทายให้เพื่อนยิงด้วยปืนลูกซอง เพื่อนทนคำท้าทายไม่ได้เลยยิงเอาด้วยปืนลูกซองดังกล่าว ปรากฏว่าเสื้อที่สวมใส่พรุนไปด้วยรอยกระสุน แต่ไม่ปรากฏว่าบาดแผลบนร่างของผู้ถูกยิงเลย ผู้ถูกยิงยังคุยให้ฟังอีกด้วยว่า ในขณะที่ถูกยิงมีความรู้สึกเหมือนใครเอาทรายมาซัดใส่เท่านั้น ไม่รู้เจ็บแต่อย่างใด คุณวิเชียรจึงเป็นผู้หนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อมั่นและนับถือมงคลวัตถุของหลวงปู่สุขมาก เพราะจากการที่เคยเป็นตชดประจำอยู่ในพื้นที่ ซึ่งต้องมีการปะทะกันกับผู้ก่อความไม่สงบอยู่เสมอ คุณวิเชียรพบว่าผู้ซึ่งมีมงคลวัตถุของหลวงปู่อยู่ในครอบครองไม่เคยเสียชีวิต หรือบาดเจ็บจากการปะทะกับผู้ก่อความไม่สงบเลย สมัยเมื่อหลวงปู่สุขท่านยังมีชีวิต คุณวิเชียรเคยนำแผ่นทองแดงไปให้หลวงปู่ท่านลงตะกรุดให้ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ลงให้ทันที โดยท่านจารอักขระลงบนแผ่นทองแดงกันเดี๋ยวนั้น เสร็จแล้วก็ม้วนส่งให้ดูแล้วก็ไม่มีพิธีรีตองอะไร ที่จะชวนให้เชื่อถือว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งมาขอของดีจากคุณวิเชียร คุณวิเชียรได้มอบตะกรุดดังกล่าวให้ไป บุคคลดังกล่าวมีอาชีพขับรถยนต์โดยสาร วิ่งระหว่างจังหวัดหนึ่ง ขับรถยนต์โดยสารซึ่งไม่มีผู้โดยสาร จะกลับบ้านพักก็เกิดอุบัติเหตุ รถยนต์โดยสารที่ขับไปชนกับรถบรรทุกทรายที่แถวบ้านยางอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์อย่างจัง จนหน้ารถแหลกไม่มีชิ้นดี แต่บุคคลดังกล่าวกลับไม่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บใดๆเลย เชื่อว่าตะกรุดของหลวงปู่สุขที่เขาพกติดตัวอยู่เพียงดอกเดียว ช่วยคุ้มครองไว้